At Far Eastern, we dream and we dare. With every lesson learned, we're ready to prepare.
สวัสดีค่ะ หนึ่งในคำถามที่ผู้ประกอบการหลาย ๆ คนเลยนะคะ โดยเฉพาะSME เนี่ยมักจะคิดวนไปวนมา ก็คือทำยังไงดีให้แบรนด์ของเราเป็นที่จดจำแล้วก็เข้าไปอยู่ในใจลูกค้าได้จริง
ครับ เป็นคำถามสำคัญมากเลย
ๆ วันนี้เราเลยจะมาคุยเรื่องนี้กันค่ะ โดยเราได้สกัดเอาประเด็นสำคัญสำคัญมาจากการพูดคุยในชุดเส้นทางสู่ผู้ประกอบการมืออาชีพ ที่จัดโดยคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทิร์นที่เชียงใหม่ค่ะ
อ๋อครับ น่าสนใจมากครับ เพราะว่าเป็นโจทย์ที่ท้าทายจริง ๆ เรื่องแบรนด์เนี่ยมันลึกซึ้งกว่าแค่โลโก้ หรือว่าชื่อหรือสโลแกนเท่ๆนะครับ
ใช่ค่ะ
จากการพูดคุยในวันนั้นนะครับ ชัดเจนเลยว่าแก่นจริง ๆ ของมันคือความรู้สึกที่ลูกค้ามีต่อแบรนด์เรา
ความรู้สึกเหรอคะ
ครับ ลองนึกภาพต่างง่าย ๆ ก็ได้ครับ พอบอกชื่อแบรนด์ไอทีดัง ๆ แบรนด์หนึ่ง คนก็จะนึกถึงแบบนวัตกรรม ความพรีเมียมอะไรแบบนี้
อืมอืมค่ะ
หรือถ้านึกถึงร้านกาแฟเจ้าประจำก็อาจจะรู้สึกอบอุ่น ผ่อนคลาย สบายๆ
จริงด้วยค่ะ
นั่นแหละครับคือพลังของแบรนด์ที่มันสื่อสารตัวตนออกมาจนลูกค้าแบบสัมผัสได้จริง
โห น่าสนใจมากค่ะ แสดงว่าจุดเริ่มต้นจริง ๆ ไม่ใช่แค่ไปจ้างคนออกแบบโลโก้สวยๆ เนาะ แต่คือต้องกลับมาดูก่อนว่าเราอยากให้ลูกค้ารู้สึกกับเรายังไง
ๆ ใช่เลยครับ
แล้วจากเนื้อหาในวันนั้นมีหลักคิดอะไรที่แบบตกผลึกออกมาบ้างคะที่จะช่วยให้แบรนด์เป็นที่จดจำได้ โดยเฉพาะกับ SME ที่อาจจะทรัพยากรอาจจะไม่ได้เยอะเท่าแบรนด์ใหญ่
ครับ ประเด็นสำคัญที่ทางคณะบริหารที่ Far Eastern เขาเน้นย้ำในวงคุยวันนั้นนะครับ มีอยู่ 4 ข้อหลักๆ เลย ข้อแรกเนี่ยแบรนด์ต้องมีตัวตน หรือ identity ที่ชัดเจนมากๆ
ๆ ตัวตน
ครับ คือต้องตอบให้ได้ก่อนว่าเราอยู่ตรงไหนในใจลูกค้า เป็นแบรนด์ที่เน้นสุขภาพ หรือเน้นความ real ๆ เข้าถึงง่าย ๆ หรือจะเป็นแนวหรูหราพรีเมียมไปเลย หรือว่าเป็นแนวคราฟต์เฉพาะทางมาก
อ๋อ คือต้องชัดเจนไปเลย
ๆ ใช่ครับ การกำหนดจุดยืนตรงนี้ให้มันคมให้มันชัด คือเหมือนเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุดเลยครับ
การมีตัวตนที่ชัดเจนสำคัญจริง ๆ นะคะ เหมือนเราปักธงให้ลูกค้ารู้ว่า อ๋อ แบรนด์นี้คือแนวนี้ แต่พอมีตัวตนแล้วเนี่ย จะสื่อสารออกไปได้ยังไง เรื่องของเสียงหรือ tone voice นี่ก็คงตามมาใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ ในวงคุยวันนั้นก็มีการพูดถึงเรื่องเสียงหรือ tone of voice ว่าต้องสอดคล้องกับตัวตนที่เราวางไว้
อืม
มันไม่ใช่แค่การเลือกใช้คำพูดนะครับ แต่หมายถึงลีลา โทน ในการสื่อสารทั้งหมดเลย จะเป็นทางการสุภาพ หรือจะ สนุกสนานเป็นกันเอง หรือดูนิ่ง ๆ จริงจังหน่อย
ค่ะ
ที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ ไม่ว่าลูกค้าจะไปเจอเราที่ไหนช่องทางไหนก็ตาม เพจ Facebook เว็บไซต์ Line หรือแม้แต่ข้อความเล็ก ๆ บนแพคเกจจิ้งเนี่ย
อ่าฮะ
ต้องรู้สึกว่าเป็นเสียงเดียวกันตลอด ความสอดคล้องตรงนี้แหละครับ ที่มันจะค่อย ๆ สร้างความน่าเชื่อถือ ความคุ้นเคยขึ้นมา
เข้าใจเลยค่ะ คือต้องคุมโทนให้เป๊ะสม่ำเสมอ ทีนี้นอกจากเสียงพูดคุย การสื่อสารด้วยภาพหรือ visuals ล่ะคะ มีคำแนะนำอะไรจากเวทีวันนั้นบ้างไหมคะ เพราะ SME หลายคนอาจจะกังวลเรื่องงบประมาณด้านการออกแบบ
หรูหราหรือต้องใช้งบเยอะแยะอะไรมากมายนะครับ แต่เน้นคำเดิมเลย คือความสอดคล้อง
สอดคล้องอีกแล้ว
ใช่ครับ ทุกองค์ประกอบของภาพ ไม่ว่าจะเป็นโทนสี ฟอนต์ตัวอักษร สไตล์ของรูปภาพ ลายเส้นกราฟิกต่างๆ เนี่ย มันต้องสะท้อนตัวตนและเสียงที่เรากำหนดไว้ตั้งแต่แรก
อย่างเช่น
อย่างเช่น ถ้าแบรนด์เราวางไว้ว่าจะเป็นแนวเรียบง่าย มินิมอล ภาพที่ใช้ก็ควรจะดูสะอาดตา โปร่งๆ โล่งๆ ใช้สีน้อยๆ ไม่ฉูดฉาด
อืม
การที่เราใช้ภาพไม่เข้ากัน หรือดูสเปะสปะ เดี๋ยวเรียบ เดี๋ยวหรู เดี๋ยวสีเยอะ อันนี้จะทำให้ลูกค้าสับสนได้ง่าย ๆ เลย แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจริง ๆ แล้วแบรนด์เราเป็นใครกันแน่ มันคือการคุม mood and tone ให้ชัดเจนครับ
ฟังดูแล้วทั้งตัวตนเสียงแล้วก็ภาพเป็นเรื่องของการสื่อสารทั้งนั้นเลยนะคะ แต่เหมือนจะมีอีกข้อหนึ่งที่ดูจะลึกลงไปอีกขั้น คือการสร้างประสบการณ์หรือ experience ให้ลูกค้า อันนี้มันต่างจากการขายของทั่วไปยังไงคะ
ต่างมากครับ แล้วก็เป็นข้อที่ผมว่าสร้างความแตกต่างได้จริง ๆ โดยเฉพาะสำหรับ SME ในเวทีเสวนายกก็ชี้ว่านี่เป็นโอกาสทองเลย
โอกาสทองเลยเหรอคะ
ครับ เพราะเราไม่ได้ขายแค่ตัวสินค้า แต่เราขายความรู้สึก หรือประสบการณ์ที่ลูกค้าจะได้รับตลอดการเดินทางกับแบรนด์เรา ตั้งแต่ก่อนซื้อ ระหว่างซื้อ จนถึงหลังซื้อไปแล้ว
พอจะมีตัวอย่างไหมคะ
มีครับ ตัวอย่างที่เขาแชร์ก็น่าสนใจ อย่างเช่น คาเฟ่เล็กๆ ที่อาจจะมีมุมถ่ายรูปเก๋ๆที่เป็นเอกลักษณ์ ไม่เหมือนใครเลย หรือแบรนด์เครื่องหอมที่มีกลิ่นเฉพาะตัวมากๆ จนลูกค้าได้กลิ่นปุ๊บรู้เลยว่าแบรนด์นี้
อ๋อ จำได้เลย
ใช่ครับ หรือแม้แต่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ อย่างดีไซน์กล่องสินค้า ที่พอเปิดออกมาแล้วมันมีเสียงคลิกเบาๆ หรือมีสัมผัสพิเศษบางอย่าง สิ่งเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้แหละครับ ที่มันสร้างความประทับใจ แล้วก็การจดจำที่มันแบบทรงพลังกว่าแค่ตัวสินค้าอย่างเดียว
โห ฟังดูแล้วทั้ง 4 หลักคิดนี้นะคะ ทั้งตัวตนเสียงภาพแล้วก็ประสบการณ์ เป็นสิ่งที่ต้องคิดแบบรอบด้านมากๆเลย ซึ่งการที่คณะบริหารธุรกิจมอฟาอีสเทิร์นหยิบประเด็นเหล่านี้มาคุยกันเนี่ย ก็สะท้อนแนวทางการเรียนการสอนของที่นั่นเหมือนกันนะคะ ที่ไม่ได้มองเรื่องแบรนด์แบบผิวเผิน แค่ตั้งชื่อทำโลโก้จบ
ใช่เลยครับ จากเนื้อหาที่คุยกันวันนั้นทำให้เห็นภาพชัดเลยว่าที่ Far Eastern เขามองเรื่องแบรนด์แบบครบวงจรจริง ๆ คือไม่ได้สอนแค่ตั้งชื่อออกแบบโลโก้เบื้องต้น แต่ลงลึกไปถึงการวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมาย การวางตำแหน่งแบรนด์ การสร้างเรื่องราว story ต่างๆ
ค่ะ
ไปจนถึงการออกแบบประสบการณ์ที่จับต้องได้จริง ๆ เพื่อให้ผู้ประกอบการ โดยเฉพาะกลุ่ม SME เนี่ยนำไปปรับใช้ได้จริงเลย มีแนวคิดหนึ่งที่ผมชอบมากจากงานวันนั้น เขาบอกว่า แบรนด์เล็กก็สร้างความทรงจำยิ่งใหญ่ได้ ถ้าคุณเข้าใจคนดู
โหชอบจังเลยค่ะ
ครับ มันเหมือนการให้พลังให้กำลังใจกับผู้ประกอบการรายย่อยมากๆเลยครับ
ฟังอยู่ตอนนี้คำถามสำคัญที่อาจจะต้องกลับไปทบทวนไม่ใช่แค่เราจะขายอะไรดี แต่เป็นเราคือใครในใจลูกค้า แล้วก็เราอยากให้เขารู้สึกอย่างไรเมื่อนึกถึงแบรนด์เรา
ถูกต้องครับ แล้วหัวใจสำคัญเลยก็คือ การนำทั้ง 4 องค์ประกอบที่ว่ามา ทั้งตัวตน เสียง ภาพ และประสบการณ์เนี่ย มาถักทอเข้าด้วยกันให้มันสื่อสารเรื่องเดียวกันออกมาอย่างสม่ำเสมอ และก็ส่งพลังในทุกๆ จุดที่ลูกค้าจะได้สัมผัสกับแบรนด์ของเรา
ค่ะ ก่อนจะจากกันไปมีประเด็นหนึ่งที่น่าชวนคิดต่อยอดจากเรื่องนี้นะคะ คือการสร้างแบรนด์ให้คนจำได้เนี่ยเป็นเป้าหมายสำคัญในวันนี้อยู่แล้ว แต่ถ้ามองไปข้างหน้าอีกนิด การที่เราสื่อสารตัวตนและสร้างประสบการณ์ที่ดีอย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอแบบนี้ มันจะนำไปสู่สิ่งที่อาจจะลึกซึ้งกว่านั้น คือความผูกพันและความภักดีในระยะยาวได้อย่างไร อันนี้อาจจะเป็นคำถามให้เราได้กลับไปคบคิดกันต่อนะคะ
เป็นคำถามที่สำคัญมาก ๆ ครับ และสำหรับวันนี้เนื้อหาที่เรานำมาคุยกันก็สกัดมาจากชุดการพูดคุย เส้นทางสู่ผู้ประกอบการมืออาชีพ ที่จัดโดยคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทิร์นจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งก็สะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจ
Here at Far Eastern, we dream and we dare.
ของทางคณะ ที่จะให้ความรู้ที่นำไปปรับใช้ได้จริงกับผู้ประกอบ
With every lesson learned, we're ready to prepare.
การครับ
Building our vision, step by step we grow.